สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอโค้ดนะครับและตัวโปรแกรมหมอชนะที่กลุ่มของพวกเราได้ทำไว้นะครับ โดยตัวโปรแกรมของผมนะครับจะแบ่งเป็น 4 เคสนะครับคือ Register เพื่อสมัครข้อมูลนะครับ View Data เพื่อดูข้อมูล Edit Data นะครับเพื่อแก้ไขข้อมูลที่บันทึกไว้ก่อนหน้านะครับ ในส่วนฟังก์ชันของ Register นะครับตัวผู้ใช้นะครับสามารถกรอกข้อมูลลงไปนะครับโดยตัวโปรแกรมจะทำการบันทึก ไฟล์ไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ โดยเมื่อผู้ใช้นะครับกรอกข้อมูลเสร็จสิ้นนะครับตัวโปรแกรมจะทำการ sort โดยในที่นี้นะครับกลุ่มของพวกผมเลือกใช้เป็น Bubble Sort นะครับในการจัดเรียงข้อมูลนะครับเมื่อผู้ใช้กรอกข้อมูลเสร็จสิ้นนะครับตัวโปรแกรมจะทำการ แสดงการจัดเรียงข้อมูลว่า คนไหนนะครับควรได้รับวัคซีนก่อนและคนไหนควรได้รับวัคซีนทีหลังนะครับ ต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชันดูข้อมูล View Data นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมนะครับจะทำการดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์นะครับเป็นไฟล์ที่ผู้ใช้ทำการกรอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ และจะนำมาแสดงนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการแก้ไขข้อมูลนะครับคล้ายๆกับฟังก์ชัน View Data เลยนะครับแต่ในที่นี้นะครับจะทำการดึงข้อมูลและนำกลับมาแก้ไขได้นะครับ โดยจะดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เหมือนกันเลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการอธิบาย ฟังก์ชันนะครับการใช้งานตัวโปรแกรมหมอพร้อมนะครับโดยในขั้นตอนแรกนะครับผู้ใช้จะต้องกรอก เพื่อลงทะเบียนนะครับ ตัวโปรแกรมจะถามว่าจะกรอกข้อมูลกี่คนนะครับวันนี้ผมจะใส่เป็น2นะครับ กรอก วันเกิดนะครับ ต่อไปครับเป็น ID card ชื่อนะครับ ประวัติส่วนตัว ก็จังหวัดนะครับ เวลา ก็น้ำหนัก โดยข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัว ที่สามารถแก้ไขทีหลังได้นะครับหากเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ก็ให้ผู้ใช้นะครับเลือกระดับ ความเสี่ยงของเรานะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็น4นะครับ ก็คนต่อไปนะครับทำเหมือนเดิมเลยครับคล้ายๆกันเลย เมื่อทำการกรอกเสร็จแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะแสดงนะครับ ข้อมูลที่ซอสไว้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ หากผู้ใช้ต้องการดูข้อมูลที่ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้านะครับ สามารถเลือกฟังก์ชันที่ 2 ครับ กรอกข้อมูลนะครับที่บันทึกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ หรือข้อมูลที่เราบันทึกไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ซึ่งเรากรอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ข้อมูลนะครับที่เยอะๆนี้ก็คือผมได้ลองเล่นก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ นี่ครับ โปรแกรมก็จะถามว่าเราเนี่ยต้องการจะดูข้อมูลอื่นอีกไหมนะครับ สมมุติว่าผมจะดูนะครับ ก็กด yes ก็กรอก record of field นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้ลองเล่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เราต้องการออกก็กด no นะครับ ต่อไปนะครับ หากเรานะครับต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับ ที่เราลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สามารถทำได้นะครับ โดยเลือก 3 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กรอกนี้ ตรงนี้นะครับให้เรากรอกวันเดือนปีเกิดนะครับของเรานะครับ ที่กรอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ ก็ตัวโปรแกรมก็จะแสดงข้อมูลของเรานะครับ ที่บันทึกไว้ โดยตัวโปรแกรมนะครับ จะทำการดึงข้อมูลจากไฟล์ที่บันทึกไว้ในเครื่องนะครับ นี่ครับ ตัวโปรแกรมก็จะถามว่าเราเนี่ยต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลตรงไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะลองแก้ไขเป็นชื่อนะครับ โดยเราเลือกเป็นที่ 3 นะครับ นี่ครับ ตัวโปรแกรมก็จะบอกเราว่าเราต้องการเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรครับ ในนี้ผมจะตั้งชื่อว่านาย A แล้วกันนะครับ A Enter นะครับ นี่นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการเปลี่ยนชื่อของเรานะครับ แล้วก็บันทึกไว้ในไฟล์เหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมจะถามแต่ว่าต้องการแก้ไขอะไรอีกไหมนะครับ สมมุติว่าผมจะแก้ไขจังหวัดนะครับ ก็กด yes ไป ก็ enter the date of อันนี้ก็คือเหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะแก้เป็นจังหวัดนะครับ ซึ่งอยู่ เมนูที่ 5 นะครับ ใส่5ลงไป ก็ อันนี้ผมจะใส่เป็นจังหวัดยะลานะครับ กด enter ครับ นี่นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ บันทึกข้อมูลใหม่ของเรานะครับ เป็นจังหวัดยะลานะครับ นี่ครับ เมื่อเราจะมาดูข้อมูลนะครับ ที่เราแก้ไว้นะครับ ก็กดฟังก์ชันที่ 2 กด number ที่นี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น ข้อมูลที่เราได้แก้ไขเมื่อสักครู่นะครับ เนี่ยสังเกตว่าจะเป็น name นะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็น A แล้ว แล้วก็จังหวัดจะถูกเปลี่ยนเป็นยะลาแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการออกนะครับ ซึ่ง สิ้นสุดของตัวโปรแกรมนี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ